MUT ทุ่มงบกว่า หกสิบ ล้านบาทเตรียมพร้อมสู่ศตวรรษที่ สาม ปรับภาพลักษณ์ปั้นสถาบันนวัตกรรมมหานคร รองรับเศรษฐกิจยุคดิจิทัลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร หรือ MUT ค่ะ ที่พร้อมปรับภาพลักษณ์ชูจุดเด่นในเรื่องการเรียนการสอน และส่งเสริมนวัตกรรมด้านวิศวกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยจะประสานงานความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อเตรียมก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สาม ของมหาวิทยาลัย ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับนานาชาติค่ะ ปั้นวิศวกรรมรุ่นใหม่ชูสถาบันนวัตกรรมมหานคร เพื่อรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลและไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ โดยศาสตราจารย์ดรสิทธิชัยโภไคยอุดม นายกสมาคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเปิดเผยว่า ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี MUT มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและการวิจัยอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้ MUT เทียบชั้นแนวหน้าของมหาวิทยาลัยไทย ซึ่งสมศจัดให้ MUT อยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องการวิจัยและการผลิตบัณฑิต ด้านรองศาสตราจารย์ดรสุเจตจันทลังอธิบดี MUT กล่าวด้วยล่ะค่ะว่าในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านค่ะ โดยใช้งบลงทุนกว่า หกสิบ ล้านบาท ในการปรับปรุงทัศนียภาพอาคารเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ยังได้วางแผนการจัดงานพลังความรู้สู่เทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศไทย ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะ เพื่อแสดงผลงานและนวัตกรรมล่าสุดด้านอุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีอวกาศ และอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ค่ะ โดยเปิดให้นักเรียนและประชาชนที่สนใจเข้าเยี่ยมชมค่ะ ซึ่งหนึ่งปีจะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวค่ะ
ครับก็วันนี้เนี่ยนะเป็นวันที่ทางมหาวิทยาลัยเรา เอ่อ จะนัดมาแถลงข่าวว่าวิธีการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะมีการปรับปรุงให้มันมีอยู่ในลักษณะของแผนใหม่ยังไง ซึ่งเราได้ทำมาแล้วสองปีนะฮะแล้วตอนนี้ก็เป็นปีที่สามเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะครอบคลุมทุกหลักสูตรเลยแล้วก็มีหลักสูตรนวัตกรรมใหม่ๆที่จะผลิตบัณฑิตออกไปที่สามารถที่จะ เป็นที่พึ่งของทางอุตสาหกรรมและสังคมได้โดยการสามารถจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ทันทีนะฮะ ก็ก็ก็เป็นเรื่องย่อๆเป็นเรื่องอย่างนั้นนะฮะ คือคืออาจารย์ของเราเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วนะฮะในส่วนอาจารย์นี่มีความพร้อมมาก ในส่วนห้องปฏิบัติการนะอาคารต่างๆนี่ก็มีการปรับปรุงให้มันทันสมัยเพราะอาคารเก่ามันก็อายุอาจจะมากไปหน่อยแล้วนะฮะก็มีการปรับปรุงให้มันทุกอย่างดีขึ้นเป็นมีลักษณะ สีสันสดใสต่างๆนะฮะ ซึ่งจะทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีความ มีความน่าตื่นเต้นด้วยนะฮะ ตอนนี้ต้องถามอธิการบดีนะ
ในในปีแรกเนี่ยนะครับก็คงประมาณ สองร้อย คนนะครับในปีแรกนะสำหรับเฉพาะหลักสูตรนี้นะครับ
อ๋อมันก็ตอบสนองโดยตรงอ่ะนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเด็กที่ไอ้หลักสูตรเนี่ยหลักเป็นหลักสูตรที่เรา ใช้วิธีการสอนแบบที่เรียกว่าเป็น active learning เพราะฉะนั้นเด็กจะไม่ใช่ว่ามานั่งฟังแล้วก็ไปไปท่องจำอย่างเดียว จะมีการ ปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ผู้สอนอย่างใกล้ชิด และจะทำให้การเรียนการสอนมีความเข้าใจได้ดีขึ้น แล้วก็เราได้ เสริม วิชาซึ่งเกี่ยวกับทำยังไงให้ นักศึกษาหรือบัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยสามารถจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ต่อองค์กรและประเทศเราได้นะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนเราต้องการมากตอนนี้ เพราะว่าค่าแรงของประเทศไทยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโอกาสเดียวที่ประเทศไทยประเทศไทยที่จะแข่งขัน ทางด้านเศรษฐกิจกับประเทศอื่นได้ก็คือว่าคนของเราเนี่ยจะต้องมีขีดความสามารถในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะทำให้ราคาก็ดีขึ้นนะฮะเราก็ไม่ได้อาศัยว่าเราจะค่าแรงต่ำอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะการได้รับความรู้จากอาจารย์ แล้วก็ได้มีการปฏิบัติโดยตรงจากโครงการต่างๆ แล้วก็จากความร่วมมือกับทางอุตสาหกรรมของเราซึ่งมีมากและมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะนักศึกษาก็จะได้มีการไปอาจจะไปฝึกงานในโรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งที่ต้องการก็ได้นะฮะส่วนการแข่งขันในระดับนานาชาติแน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะฮะ
เสริมเสริมในส่วนของเรื่องหลักสูตรเนี่ยนะฮะนอกจาก การเรียนการสอนแล้วนะครับ เนื้อหาเนี่ยก็จะตอบสนองต่อเรื่อง สี่จุดศูนย์ ที่เรากำลังพูดถึงเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะเพราะว่าความเข้าใจหลายคนยังเข้าใจผิดว่าสตาร์ทอัพคือ เอส เอ็ม อี ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เป็นการเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการจัดการนะฮะเพื่อให้เกิด ความคิดหรือการจัดตั้งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพที่ถูกต้องอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าสตาร์ทอัพในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีอย่างมากนะครับ
ก็ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาในอนาคตทั้งหลายนะครับ ทั้งหลักสูตรนี้จะเริ่ม run ร้อยเปอร์เซ็นต์เดือนสิงหาปี หกสิบ นี้ครับ ผมก็เบื้องต้นนี่ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังจะสอบ entrance กันแล้วเขายังเรียก entrance กันหรือเปล่าไม่รู้ ก็ใครก็ตามที่อย่าไปคิดว่าผิดหวังนะครับ มอง MUT เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งด้วยครับ
ไอ้หลักสูตรนี้ต้องถือว่าเป็นหลักสูตรใหม่จริงๆนะนะฮะรวมทั้งวิธีการเรียนการสอนด้วย ซึ่ง ในสุดใจของผมคิดเนี่ยว่าอนาคตของชาติไทยเราเนี่ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับ บัณฑิตที่จบไปและมีความรู้ความสามารถในลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่จบจาก MUT แห่งเดียวนะฮะจบจากที่อื่นมันก็ต้องถูกฝึกถูกสอนมาในลักษณะอย่างนี้ด้วย ไม่งั้นประเทศไทยประเทศไทยเราก็จะสู้คนอื่นไม่ได้